สตอรี่หลอนวันนี้ เรามาฟังเรื่อง รองเท้ามือสอง เจ้าของเดิม วิน ชายหนุ่มวัย 25 ปี เป็นคนที่ชื่นชอบการซื้อรองเท้ามือสองเป็นชีวิตจิตใจ โดยรองเท้ามือสองที่เขาชื่นชอบ จะเป็นรองเท้าผ้าใบหายาก เขามักจะเดินไปตามตลาดมือสองต่างๆ เพื่อหารองเท้าที่ถูกใจ วันหนึ่ง เขาได้ยินว่าที่ตลาดชายแดนแถวอรัญญประเทศ มีร้านขายรองเท้ามือสองที่ดี เกรด A ราคาน่าสนใจ หลังจากนั้นเขาก็เดินทางไปที่ตลาด เมื่อวินมาถึงตลาด ก็พบรองเท้าคู่หนึ่งที่ดูสะดุดตาและดึงดูดเขาเป็นอย่างมาก รองเท้าผ้าใบยี่ห้อดังสภาพดี ดึงดูดให้วินจ้องมองและเดินตรงเข้าไป แต่น่าแปลกใจคือ มันมีคราบดินแห้งติดอยู่ที่รองเท้า เหมือนมีการใช้งานเมื่อไม่นานมานี้ เจ้าของร้านบอกว่า รองเท้าคู่นี้ ขายให้ในราคาพิเศษ แต่คุณต้องมั่นใจว่าจะดูแลมันได้เป็นอย่างดี วินด้วยความใจจดใจจ่อกับรองเท้า จึงไม่ได้สนใจกับคำพูดของเจ้าของร้านมากนัก เพราะคิดเพียงว่ามันคือกลยุทธ์ของการขายเท่านั้น เขาตัดสินใจซื้อรองเท้าคู่นี้กลับบ้าน ด้วยความตื่นเต้นเป็นอย่างมาก และเมื่อวินกลับมาถึงบ้าน ก็เริ่มทำความสะอาดรองเท้าคู่นี้ทันที และสวมมันเดินออกไปในละแวกบ้าน เขารู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้ใส่สบายเป็นพิเศษ แต่ในระหว่างเดิน เขากลับรู้สึกว่าเหมือนมีคนเดินตามหลังอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้จะหันไป แต่ก็ไม่เห็นใคร วินคิดว่าอาจจะเป็นเพราะตัวเองอ่อนเพลียจากการทำงานหนัก หรือเครียดสะสมจากการเดินทาง ในคืนนั้น ขณะที่เขากำลังนอนหลับ เขาก็ฝันแปลกๆ เขาฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ที่มุมห้อง ใบหน้าของเธอซีดเซียว ดวงตาแดงก่ำ และเธอก็จ้องมองมาที่วินตลอดเวลา เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้ง และแผ่วเบาว่า รองเท้าคู่นั้น คืนมาให้ฉันเถอะ วินสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที เหงื่อชุ่มท่วมตัว และหัวใจก็เต้นแรงผิดปกติ แม้จะเป็นเพียงฝัน แต่เขากลับรู้สึกว่ามันเหมือนจริงมากๆ เขาเริ่มไม่สบายใจ หลังจากเหตุการณ์ในฝันคืนนั้น และในคืนต่อมา วินเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ ในตอนดึก เป็นเสียงฝีเท้า ดังตึก ตึก ตึก ไปมาบนพื้นไม้ โดยเฉพาะบริเวณที่เขาเก็บรองเท้าคู่นั้นเอาไว้ บางครั้งเขาเห็นรองเท้าวางอยู่ ในตำแหน่งที่แตกต่างไปจากเดิม บางครั้งรองเท้าก็เปียก เหมือนมีคนเพิ่งใส่ไปลุยน้ำมา คืนหนึ่ง วินตื่นขึ้นมากลางดึก และได้ยินเสียงเคาะประตูห้องนอน เขาคิดว่าอาจจะเป็นลมพัด หรือเสียงจากข้างนอก แต่เมื่อเปิดประตูออกไป กลับเห็นเงาของผู้หญิง ยืนอยู่ปลายทางเดิน เธอสวมชุดขาดขาด ผมเผ้ายุ่งเหยิง และที่สำคัญ เธอสวมรองเท้าผ้าใบคู่นั้นที่วินเพิ่งซื้อมา และเธอก็พูดเบาๆว่า รองเท้าคู่นั้นเป็นของฉัน คืนมาให้ฉันเถอะ วินถอยหลังด้วยความกลัว ก่อนที่ร่างนั้นจะหายไปต่อหน้าต่อตา เขารีบกลับเข้าไปในห้องนอน และล็อกประตูแน่นหนา แม้จะพยายามทำใจว่าเป็นแค่ภาพหลอนเท่านั้น แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าภาพหลอนนั้นมันเหมือนจริง จนเขาตกใจ วินเริ่มค้นหาประวัติของร้านรองเท้าคู่นั้น เขาพยายามถามเจ้าของร้านที่ขายให้ และได้ความจริงที่ทำให้เขาจะต้องขนลุก เจ้าของร้านบอกว่ารองเท้าคู่นี้เคยเป็นของหญิงสาวคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้ตลาด เธอเป็นคนรักรองเท้าผ้าใบมาก และมักสวมรองเท้าคู่นี้ออกไปทุกๆที่ แต่วันหนึ่งเธอหายตัวเข้าไปในป่าอย่างลึกลับ และไม่มีวันกลับมา ชาวบ้านก็พบศพของเธอ ถูกฝังไว้ใต้ดิน โดยที่ศพของเธอยังสวมรองเท้าคู่นั้นอยู่ เขาจึงได้นำรองเท้าคู่นั้นมาขายต่อ เพราะญาติของเธอไม่ต้องการที่จะเก็บเอาไว้ หลังจากที่รู้ความจริง วินตัดสินใจนำรองเท้าคู่นั้นไปไว้ที่วัด เพื่อให้ทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณ แม้จะทำเช่นนั้น แต่เหตุการณ์แปลกๆ ก็ยังตามเขาอยู่ เหมือนกับว่า ผีเจ้าของรองเท้า ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นัก เขาจึงตัดสินใจ ขายรองเท้าคู่นั้น ต่อให้คนอื่น ในราคาที่ถูกมากๆ เมื่อเขาขายได้ วินก็ย้ายบ้านทันที เพื่อหนีจากเหตุการณ์ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เรื่องราวของรองเท้าคู่นั้น กลับถูกเล่าขานออกไป ในกลุ่มคนที่ชื่นชอบรองเท้ามือสอง และหลายคน ก็มักจะเจอเหตุการณ์แปลกๆเช่นเดียวกับวิน บางครั้งของมือสองที่ดูดี อาจมีประวัติที่เราคาดไม่ถึง อย่าลืมตรวจสอบประวัติของมือสอง ที่คุณเพิ่งไปซื้อมานะคะ ว่ามีวิญญาณหรือเจ้าของ เขายอมให้เอามาหรือไม่